สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับอยู่ด้วยกันในคลิปนี้นะครับที่สถานีรถไฟชุมทางแก่งคอย ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามสามต้นทางกรุงเทพอภิวัตร ปลายทาง เวียงจันทน์นะฮะประเทศลาว ออกขบวนหนึ่งสามสามนะฮะกำลังจะออกจาก สถานีชุมทาง แก่งคอยแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่นะเป็นตู้นอนนะครับรถนอนนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นรถนอนนะฮะ รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นสอง เป็นตู้ เจ อาร์ West นะฮะ แล้วก็คันนี้ก็เป็นรถนั่งชั้นสองเป็นตู้ เจ อาร์ West เหมือนกัน ซึ่งจะบอกว่าใครที่ชอบอากาศ อ่าใครที่ไม่ชอบอากาศร้อนชอบนั่งรถแอร์เนี่ยคันนี้แบบสุดขั้วนะฮะ เย็นขั้วโลกเลย <laughs> เย็นมาก หนาวมากนะฮะวันนี้อากาศก็หนาวอยู่แล้วนะฮะข้างในรถ เจ อาร์ West ก็อากาศเย็นนะฮะ ครับ <laughs> อ่า ไปแล้วนะฮะขบวนหนึ่งสามสามนะครับ ออกจากสถานีชุมทางแก่งคอยไปแล้วนะฮะ ก็มีตู้นอน เจ อาร์ West นะครับ สองตู้นะฮะแล้วคือขั้นกลางด้วยรถนั่งชั้นสอง แล้วก็ พ่วงรถชั้นสาม พัดลมนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะค่ำคืนนี้คงไม่มีใครเปิดพัดลมแน่นอนเพราะว่า อากาศเย็นเยือกมากเลยนะฮะ